เอามาแล้วครับโปรเบสครับโปรเบสครับ จะปล่อยหรือไม่ปล่อยครับโอ้โหเบาหน่อยเบาหน่อยน้ำลู่มาเลย นะแจ็คนะแจ็คนะแจ็ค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 
ว่าพรือ
ช้อนปลาให้โปรเบสหน่อย เน้นเอาตัวหน่อย ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ ปวดแขนปวดแขนปวดแขน พอได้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 
เต็มปาก
เต็มปากว่า
เต็มปากก็ต้องตักปลาไซปลาไซ
ยกโชว์ดิเบสนอนดิ
เฮ้ย มึงอย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อนะเอกนะให้โท
ไป
นี่ไม่ใช่สายคิว
มันชิวไม่ได้แล้วเรานะ คีบโอ้ย นี่นะแจ็คนี่อยู่นี่ทั้ง gripper ทั้งนี่เลย ชิวไม่ได้ชิวไม่ได้
เออมันไส้เดือน
แจ๋ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ นู่นครับ กระชังครับ มีธรรมดาครับกระชังครับกระชัง โอ้โห เอาละครับโปลั่นนะครับโปลั่น โปลั่นสับแหลกครับ ดูครับโปลั่นสับแหลกครับดูครับว่าจะหลุดไม่หลุดครับโอ้โหนะครับดูดีๆครับ เข้าปากหรือว่าเข้าตรงไหนครับ
เอาตักตักตัก
เรียบร้อยครับโปลั่นครับโปลั่นลั่นจริงๆ
นี่ไงเก็บไง
เอาละครับดูครับ ดูสายชิวเขานะครับนี่โอ้โหเขาชิวขนาดไหนดู
โอ้โห
ดู โอ้โหนี่มันสมชื่อครับนี่เอกสิทธิ์สายชิวกันดูโอ้โหดูครับปลาดูครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับเนี่ยดูครับ ท่านี้ท่านได้แต่ไรมาหรือ
เต็มหลังเต็มหางครับพี่น้อง
โอ้โห ไปแล้วครับตะกี้โปรันสับแหลกลั่นจริงๆครับอันนี้คือเอกสิทธิ์สิทธิ์สายชิวเขานะโอ้โหครับเนี่ยเป็นไงครับนูนเป็นไง
น้าไก่มั่นใจกับไอ้นี่หรือเปล่า
ค่อยๆค่อยๆโหลด
ไม่ไหว เอาละ
มั่นใจกับระฆังไหม
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันถูขาด ไม่ไหวเดี๋ยวแป๊บ
มันต้อง
เดี๋ยวรอให้เอกทีก่อน
เอานั่นแหละ
เดี๋ยวมันถูขาดกลัวมันถูขาดมากเลย จริง
กิ้ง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 ข้าง กิ้งข้างกิ้งข้าง บอกแล้วว่าอย่าเอาเยอะ
โอ้
โอ้ยนะตกปลายังไงเนี่ย
เรากลับไหวไหมเนี่ย
แมทที่มันมีโปรก็อย่างนี้แหละ
ขอบคุณครับนะที่ช่วย
นะโอ้ มีร้อย
กระชังนี้คนเดียวถ่ายลงได้เลยเนี่ย
มาเอาคันเอาทางนู้นขึ้น
อันนี้ขึ้นง่ายอยู่แล้ว
ไป
เฮ้ยเพราะอันนี้เยอะ
อันนี้มันไม่มี
ต่อด้วยนี้
กว่าอีกหายเลย
ถ่ายไหน
เอารองเท้าออกไป
เปิดดิ
อันนี้โอ้ดูแข็งแรงแล้วชัวร์โอ้โห ไม่อะไรขึ้นไหม
เอกช่วยดิเดี๋ยว
ต้องดึงตูดดึงตูดออกไปนู่นแล้วก็
ไม่พอ
โอ้โห
ดึงข้อมถ้าดึงไม่ขึ้น
ขนาดนี้
เดี๋ยวนะปล่อยก่อนนะ เดี๋ยวนะดึงมันไม่ขึ้นนะดึงมันไม่ขึ้นลั่นดึงตูดต้องดึงตูดแล้วเราดึงอย่างนี้อย่างนี้ฝั่งละสอง
เดี๋ยว ไม่ไหว
เย็นเย็นใจเย็น
นะปล่อยนะปล่อยนะปล่อยต้องดึงอย่างเงี้ยฝั่งละสอง งั้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวรวม
บอกแล้วอย่าเอาเยอะ
นะเทคืนเทคืน
เกิน
นี่ตัวผมผิดหรือมันต้องฝั่งละสองมาฝั่งนี้ผมคนนึง
นะควรจะทุ่มเทนะ
เพิ่งย้อนก่อน
นะ
ผมใส่รองเท้าผ้าใบนี่นะ นะปล่อยหย่อนก่อนปล่อยหย่อนให้มันดึงขึ้นมานี้ก่อน มันดึงขึ้นมานี้ก่อน
นักไก่เข้าไม่ถูกแล้วครับ
เองต้องดึงนั้นขึ้นมาก่อนแล้วค่อยดึงตรงกลาง
ดึงแล้ว มึงอะไรแล้ว
ต้องดึงอย่างนี้ถึงจะขึ้นอันแล้วต้องอย่างนี้
ดึงเลย
เออปิ๊กฮึบฮึบ อืด
เฮ้ยติดอะไรวะเฮ้ยมันติดอะไรเดี๋ยวขาดมันติด
มันไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้
ไม่ได้ติดหรอกนะดึงเลย
ดึงหมุนขึ้นมา
อืด
ต้องดึงงั้นถึงจะขึ้นให้ปลา
อืด อืด
โอ้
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 โหเยอะมาก
ช็อก
สมน้ำหนาบ่